ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ ข่าวสตางค์มีเดียประจำวันที่ 18 กันยายน 2566 ครับ จะมีการแจกเงินสด 800 บาท ให้กับคนที่มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐจริงหรือไม่ จริงครับ แต่ว่าเฉพาะกลุ่มนี้เท่านั้นคือกลุ่มผู้พิการนะครับ และผู้พิการเหล่านี้นะครับเป็นผู้ผ่านสิทธิรอบอุทธรณ์และกลุ่มตกหล่นนะครับ รวมถึงผู้ผ่านสิทธิที่ดินเพิ่มเติม จะได้รับเงินย้อนหลังนะครับ ตั้งแต่เดือนเมษายน พฤษภาคม มิถุนายน กรกฎาคม และสิงหาคมนะครับ ตามเดือนที่ได้รับเบี้ยความพิการประมาณ 800 บาทด้วยกันนะครับ ซึ่งการโอนตรงนี้นะครับจะโอนเงินเข้ากับบัญชีที่คุณผูกพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลักนะครับ หรือว่าบัญชีที่คุณเนี่ยมอบอำนาจให้กับผู้ที่ได้รับเบี้ยเงินคนพิการ 800 บาทนั่นเองนะครับ แต่สำหรับใครนะครับที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐตั้งแต่แรกเนี่ยตั้งแต่เดือนเมษายนเป็นต้นมาเนี่ยนะครับไม่ได้เป็นผู้ผ่านอุทธรณ์หรือว่าไม่ได้เป็นผู้ตกหล่นหรือว่าไม่ได้เป็นผู้ผ่านสิทธิที่ดินแต่อย่างใดเรียกได้ว่ากลุ่มปกติ ตรงนี้จะไม่ได้รับย้อนหลังนะครับ ซึ่งเงินรับย้อนหลัง 800 บาทตรงนี้จะโอนเข้าในวันที่ 20 กันยายนที่จะถึงนี้นะครับ ใครที่อยู่กลุ่มนี้ก็เตรียมรับเงินได้เลยผ่านบัญชีพร้อมเพย์และกดออกมาเป็นเงินสดได้ครับ หากคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ไม่ได้เป็นผู้พิการตรงนี้ก็จะไม่ได้เหมือนกันนะครับ เฉพาะผู้พิการที่อยู่ในเงื่อนไขนี้เท่านั้น และหากใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์มาใต้ล่างได้เดี๋ยวจะไปตามข่าวให้ ดูข่าวสวัสดิการแห่งรัฐกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ มีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตางค์ไลฟ์สด ทุกวันอาทิตย์เวลา 4:30 นถึง 5 โมงเย็นเบอร์นี้เลยครับ 0825171297 ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ 4:30 นถึง 5 โมงเย็นอย่าลืมโทรมานะครับ